ที่ออฟฟิศหรูหราแห่งหนึ่ง พนักงานทุกคนแต่งตัวดี ใส่สูทเรียบร้อยและทำงานกันอย่างแข็งขัน ทุกเช้าพวกเขาจะเดินเข้ามาในตึกกระจกสูงส่ง เสียงพิมพ์งานและเสียงประชุมดังก้องอยู่ทั่วสำนักงาน ทุกคนสนใจแต่ตัวเลขผลประกอบการและตำแหน่งของตน วันหนึ่งพนักงานใหม่คนหนึ่งมาปรากฏตัวที่ออฟฟิศ แต่เขาไม่ได้นั่งอยู่ในห้องทำงานสุดหรู ไม่ได้ถือแฟ้มรายงานหรือคีย์ข้อมูลบนคอมพิวเตอร์เหมือนคนอื่นคนอื่น แต่เขาสวมเสื้อสีมซอ สวมถุงมือยาง และถือไม้กวาดอยู่ในมือ เขาคือพนักงานเก็บขยะคนใหม่ของบริษัท เขาทำงานเงียบๆ กวาดพื้น เปลี่ยนถุงขยะ เก็บแก้วกาแฟที่คนอื่นทิ้งเรี่ยราด และเช็ดโต๊ะประชุมให้สะอาด แต่สิ่งที่เขาได้รับกลับเป็นเสียงหัวเราะเยาะจากพนักงานหลายคน ทำงานแบบนี้ได้เงินเดือนเท่าไหร่นะ คงไม่ถึงพันหรอกมั้ง ฮ่าฮ่า คนพวกนี้ก็แปลกนะ ทำไมไม่ไปหางานดีๆ ทำ ไม่มีใครสนใจเขา ไม่มีใครมองว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของออฟฟิศ ทุกคนคิดว่าเขาเป็นเพียงเงาที่ไม่มีตัวตน ท่ามกลางคนที่เมินเฉย มีเพียงพนักงานหนุ่มคนหนึ่งชื่อบีที่มองพนักงานเก็บขยะในแบบที่แตกต่างออกไป บีเพิ่งเข้าทำงานที่บริษัทนี้ได้ไม่นาน เขาไม่ใช่พนักงานระดับสูง ไม่มีอำนาจหรือเงินเดือนก้อนโต แต่เขามีหัวใจที่ไม่มองใครต่ำกว่าตัวเอง ในช่วงพักกลางวัน บีเห็นพนักงานเก็บขยะกำลังเก็บขวดน้ำและเศษขยะจากโต๊ะประชุม บีเดินเข้าไปช่วยเก็บด้วยรอยยิ้ม พี่ครับ ผมช่วยถือไปทิ้งได้นะ พี่ทำงานเหนื่อยไหมครับ นี่น้ำเย็นน้ำเย็นดื่มก่อนนะ พนักงานเก็บขยะเงยหน้าขึ้นมองบีด้วยสายตาตกใจ ก่อนจะค่อยๆ รับน้ำขวดนั้นด้วยรอยยิ้มที่แทบไม่เคยปรากฏขึ้นบนใบหน้า ขอบใจมากนะ วันต่อมาบีเห็นพนักงานเก็บขยะกำลังลากถุงขยะใบใหญ่ บีจึงรีบเข้าไปช่วยอีกครั้ง เดี๋ยวผมจับอีกด้านให้ครับ บีปฏิบัติกับเขาอย่างให้เกียรติ ไม่เคยแสดงท่าทีเหยียดหยาม ทุกครั้งที่เขาเห็นพนักงานเก็บขยะทำงานหนัก เขาจะยิ้มให้เสมอ เช้าวันหนึ่งทุกคนในออฟฟิศได้รับอีเมลด่วนให้เข้าร่วมประชุมใหญ่ ทุกคนต่างสงสัย เพราะแม้แต่ผู้บริหารระดับสูงยังต้องเข้าร่วม เมื่อถึงเวลาประชุม ประตูห้องเปิดออก และมีชายวัยกลางคนเดินเข้ามา ทุกคนจ้องมองเขาด้วยความตกใจ เพราะชายคนนั้นก็คือ พนักงานเก็บขยะที่พวกเขาเคยดูถูก เขายืนขึ้นตรงกลางห้องประชุม ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะพูดด้วยน้ำเสียงมั่นคง สวัสดีทุกคน ฉันคือประธานบริษัทแห่งนี้ เสียงฮือฮาดังก้องไปทั่วห้อง บางคนอ้าปากค้าง บางคนมองหน้ากันอย่างไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง ฉันปลอมตัวเป็นพนักงานเก็บขยะในช่วงเดือนที่ผ่านมา เพื่อทดสอบจิตใจของพนักงานทุกคน สีหน้าของพนักงานหลายคนเริ่มซีดเผือด พวกเขารู้ทันทีว่าการกระทำของพวกเขาถูกสังเกตมาตลอด ฉันได้เห็นทุกอย่าง ได้ยินทุกคำพูดที่พวกคุณใช้เรียกฉัน ได้เห็นสายตาที่พวกคุณมองฉันด้วยความรังเกียจ เสียงในห้องเงียบสนิท ความอับอายเกาะกินหัวใจของพนักงานหลายคน ชายคนนั้นหันมองไปรอบๆ ก่อนจะพูดต่อ แต่มีเพียงคนเดียวที่ฉันภาคภูมิใจ เขาหันไปทางบีก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น บี นายคือคนเดียวที่ให้เกียรติฉันโดยไม่สนว่าฉันจะอยู่ในตำแหน่งไหน บีเบิกตากว้าง เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเรื่องจะเป็นแบบนี้ ฉันขอมอบอวอร์ดพิเศษให้บี เพราะเขามีหัวใจที่เมตตา และนั่นคือคุณสมบัติที่แท้จริงของผู้นำ เสียงปรบมือดังขึ้น แม้จะมีบางคนที่ปรบมือด้วยความรู้สึกผิด บีได้รับการเลื่อนตำแหน่งและโบนัสก้อนโต ไม่ใช่เพราะเขาเป็นคนเก่งที่สุด แต่เพราะเขาเป็นคนที่ให้เกียรติทุกอาชีพ และตั้งแต่นั้นมาพนักงานในออฟฟิศก็ได้เรียนรู้ว่า คุณค่าไม่ได้วัดจากตำแหน่ง แต่วัดจากหัวใจของเรา